ครับสวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินแปลงแบ่งล็อกขายนะครับพื้นที่ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ถนนที่ธาราวิ่งอยู่ตอนนี้ครับก็คือถนนสุวรรณสอน ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นหลักในการขนส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับกัมพูชาเวียดนามลาวจีนผ่านด่านปอยเปตครับหรือว่าตลาดโรงเกลือ ด่านศุลกากรอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ที่ของเราจะห่างจากเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี สิบสอง กิโลเมตรครับ นะครับตอนนี้ทาราวิ่งมาจากสี่แยกกบินทร์บุรี นะเครือสหพัฒน์จะอยู่ฝั่ง ฝั่งขวามือครับ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นตลาดหน้าเครือสหพัฒน์ครับ เป็นตลาดใหญ่เลยนะฮะตรงนี้ ครับถ้ามาจากสี่แยกกบินทร์บุรีครับผ่านหน้าเครือสหพัฒน์มานะครับแล้วก็มา ถึงสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับครับตรงนี้ ที่ของเราจะห่างจากสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับครับระยะทางประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ที่กบินทร์บุรีครับก็จะมีสนามกอล์ฟสองที่ครับ มีฮิลไซด์คันทรีโฮมตรงนั้นจะเป็นวิวเขาและก็ตรงนี้ครับสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับ บุรีสปอร์ตคลับมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป นะถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ผ่านฟิวเจอร์พาร์คมาผ่าน นครนายก นะผ่านปราจีนครับตรงนี้เราจะต้องยูเทิร์นกลับมานะครับ สังเกตต้นยางนาใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับผ่านทางรถไฟ นะสถานีรถไฟพรหมแสงครับตรงนี้ ที่ของเราจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสถานีรถไฟพรหมแสงกับสถานีรถไฟหนองศรีวิชัยครับ เป็นรถไฟสายตะวันออกครับเส้นนี้ จะวิ่งไปนู่นเลยนะครับสิ้นสุดที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเลย ครับเราเลี้ยวเข้าไปตามถนนคอนกรีตครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตร นะถนนคอนกรีตเส้นนี้ครับอีกประมาณห้าร้อยเมตร ถนนเส้นนี้ก็กว้างประมาณ ห้า เมตรครับ และก็มีไหลทางน่าจะกันไว้ประมาณ หก เมตร เราเลี้ยว เข้ามาเป็นถนนลูกรังครับ เข้าไปยังแปลงแบ่งล็อกของเรา นะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา พร้อมให้กับลูกค้าทุกแปลงเลย นะครับมาถึงแล้วครับ ตอนนี้ธาราก็มาถึงแปลง แบ่งล็อกที่จะนำเสนอขายแล้วนะครับ พื้นที่ตำบล วังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เหลือทั้งหมด หกล็อกนะครับ ตรงนี้นะแปลงด้านหน้าตรงนี้ครับ เนื้อที่สามไร่ ติดถนนสองด้านครับ ด้านหน้ามีไฟ แรงต่ำและก็ไฟแรงสูงครับตรงนี้ นะ ทางโครงการนะครับต่อ ขยายเขตนะแนวไฟแรงต่ำให้กับทุกแปลงเลย นะแปลงแรกครับแปลงนี้ครับ ด้านหน้าธาราเนื้อที่สามไร่ครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ได้เนื้อที่ ติดถนนสองด้านครับ และก็แปลงที่สองครับติดถนนสองด้านเช่นกันฝั่งนี้ครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ ติดถนนสองด้านนะเป็นถนน ลูกรังนะครับออกไปยังอีกหลายๆแปลงของเพื่อนบ้านฝั่งนี้ แล้วก็ของเรานะฮะเป็นถนน ผ่ากลางนะไปยังหลายๆแปลงที่แบ่งไว้นะครับตรงนี้ พื้นที่รูปแปลงนี้สี่เหลี่ยมสวยงามเลยนะครับ แบ่งไว้แปลงละสามไร่ฮะแต่ด้านหน้าตรงนี้เราขาย ราคาสูงกว่าแปลงอื่นเพราะว่าติดถนนสองด้านครับ นะฮะ มาก่อนได้เลือกทำเลก่อนครับตอนนี้เหลืออยู่หกแปลง เหลืออยู่หกแปลงครับ ครับแปลงถัดมาครับแนวเขต เริ่มตั้งแต่ หมุดนี้นะตัดขึ้นไปตามทางสาธารณประโยชน์ ทางของเรากันไว้หกเมตรครับ ทางสาธารณประโยชน์หกเมตร ราคาสามไร่เต็ม เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับราคานี้รวมโอน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเช่นกันครับ ที่ดินโซนนี้ครับปลูกทุเรียน ปลูกผลไม้พืชผักสวยงาม นะดินออกเป็นดินร่วนปนทราย ครับแปลงนี้ก็เนื้อที่สามไร่เช่นกันครับนี่ลงหมุดลงรางวัดเรียบร้อยครับ ลูกค้าสามารถมาจับจองได้เลย นะตัดขึ้นไปตาม ทาง ลูกรังกว้างหกเมตรนะฮะรูปแปลงสี่เหลี่ยมเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยทีเดียว เนี่ยครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเช่นกันตรงนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งนี้ นะฮะแปลงหนึ่งครับสามไร่เช่นกันราคาเดียวกันครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาท นะ ดูเลยนะครับข้างเคียงนั้นเป็นสวนยางนาครับที่เรามองเห็น ถัดลงมาอีกครับแปลงสามไร่เช่นกัน ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทเช่นกันครับ นี่ หน้ากว้างนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยเลย นะราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทในเนื้อที่สามไร่ครับกำลังงามเลยครับ ฝั่งนี้ นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวเลย ตรงนี้ครับ แปลงละ เก้าแสนห้าหมื่น นั้นเหลืออยู่สี่แปลงเท่านั้นนะครับ แปลงละสามไร่ เหมาะมา ทำบ้านสวนพักผ่อนครับ หรือว่าจะเตรียมตัว เกษียณครับมาปลูกหรือว่าจะเตรียมตัวเกษียณมาปลูกผักผลไม้ นะมาทำบ้านนะตรงนี้ บรรยากาศโอโซนโล่งโปร่งสบายเลย ครับ การเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ถ้าเราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลเมตร จากตรงนี้ไป หาดบางแสนครับทะเล ไปเที่ยวทะเลบางแสนระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลเมตรเช่นกันครับ จากตรงนี้ครับไปนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมบ่อทองกบินบุรี เป็นนิคมอุตสาหกรรมเปิดใหม่ครับระยะทางประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีครับ สี่แยกสามทหารระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น นะการเดินทางเข้าออกสะดวกครับ นี่เหมาะเหมาะแก่การมาทำบ้านพักอาศัย มาเริ่มต้น มาเริ่มต้นปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักทุเรียน มังคุดส้มโอมะนาวมะพร้าวได้เลยครับตรงนี้แปลงนี้ ครับมาก่อนได้เลือกทำเลก่อนครับเหลือเพียง เก้าแสนห้าหมื่น นี่เหลือสี่แปลงเท่านั้นครับและก็แปลงด้านหน้า นะสามไร่ทำเล ติดถนนสองด้านนะครับ ราคา แปลงแรกนะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทแล้วก็แปลงที่สองครับหนึ่งล้าน หนึ่งแสนบาทครับตรงนี้ สำหรับลูกค้าสนใจครับติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัว ต่อด้วย ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่พาทุกท่านเข้าชม พื้นที่นะฮะสามไร่ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทยกแปลง นะและก็สามไร่ติดถนนสองด้าน ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะฮะยกแปลงครับ วันนี้นั้นธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านครับมีแต่ความสุขความเจริญ ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ โชคดีมีชัยร่ำรวยเฮงๆทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ